Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Yakuza Kiwami กันนะครับบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite Nintendo Switch OLED นะตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดใหญ่สุดแล้วจากทาง Nintendo นะท่านผู้ชมนะตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือหน้าจอที่เป็น OLED นะท่านผู้ชมนะให้สีสันความชัดสดใสมากเลยนะครับแล้วก็มากับช่องชาร์จที่เป็น Type C 3.0 นะสามารถต่อออกจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับหรือว่าจอทีวีได้นะฮะตัวนี้นะครับลำโพงดีมากๆเลยนะแล้วก็ตัวเครื่องนี่ยังมีในส่วนของระบบถอดจอยแบบนี้นะสามารถต่อจอยได้สูงสุดถึง4จอยนะครับแล้วจอยแต่ละจอยก็สามารถใช้ในการเล่นเกมต่างๆได้นะท่านผู้ชมดีจัดๆเลยนะมีระบบ gyroscope มีระบบสั่นในตัวนะท่านผู้ชมนะ ช่องชาร์จเป็น Type C 3.0 นะอย่างที่บอกไปนะครับแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ไม่ได้นานสูงสุด 5-9 ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะครับท่านผู้ชมนะ ลำโพงดีมากๆนะครับ ROM เนี่ย30 64 กิกนะสามารถใส่ micro SD card เพื่อเพิ่มพื้นที่การจะเก็บข้อมูลเกมได้สูงสุดถึง2 เทราไบต์เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเครื่องนี้ครับท่านผู้ชมนะยังมีในส่วนของระบบ touch screen แบบนี้นะครับนี่แตะได้นะท่านผู้ชมนะเราจะเล่นกับเจ้าตัวเกม Yakuza Kiwami นะ Yakuza Kiwami นี่ก็เป็นเกมแบบแนวคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Sleeping Dog หรือว่า Saints Row หรือว่า GTA นะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่ามาในธีมของ Yakuza นะท่านผู้ชมแนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะ run ได้ประมาณ30 เฟรมนะครับลิงก์เครื่องเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับการซื้อแล้วก็ลิงก์เจ้าตัวเกมเหมือนกันนะผมซื้อแบบ eShop มาเนาะเครื่องนี่ราคาประมาณ10,000 ถึง 12,000 บาทนะท่านผู้ชมนะประกันศูนย์1ปีนะครับท่านผู้ชมมือ2ที่ราคาประมาณ3,000 ถึง 4,000 7,000 ถึง 8,000 บาทนะท่านผู้ชมนะอ่ะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ นี่ตัวเกมนั้นได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ เอาละนี่ present by Sega นี่ Sega ก็เป็นคนที่พัฒนาเกมโซนิกแหละคนดูนะ โซนิกแล้วก็อีกหลายๆเกมนะท่านผู้ชมนะ นี่ผมบอกเลยเกมนี้สนุกนะครับสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมแบบแนวแบบต่อสู้นะท่านผู้ชมนะผมว่าใช้ได้เลยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะผมมา continue ต่อไป Yeah very good เสียไปหลายอันอยู่ไป let's go ครับ ใช้ได้อยู่นะเกมนี้สำหรับผมนี่ถือว่าโอเคเลยแหละ <coughs> โตกาโตกาโตกาโตรย เอาล่ะคนดูมานะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน quest นี่นะครับท่านผู้ชมนะนี่เราต้องเดินไปตามทางจุดก่อนนะครับนี่ถ้าเปิด map มานี่มันจะได้ประมาณ60 เฟรมนะแต่ถ้าเราเล่นไปนี้จะได้ประมาณ30 เฟรมนะครับ ก็ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ภาพถือว่าชัดอยู่คมอยู่นะครับไม่แบบแตกกร้านนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูไป วิ่งไปตาม quest ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตัวเกมนะครับโอเคเลยแหละบากาลี กด B วิ่งไว ปูด ชนก่อนครับแถวนี้ บูส โอ้โทษทีครับน้อง หยอ มาเข้ามาครับ ซื้อของในร้านนี้หรอมีอะไรหรือเปล่าในร้านเนี้ย เข้ามาข้างในก่อน โอเคคุยกับเจ้าของร้านนะครับ ตัวเกมก็รันได้30 เฟรมนะอ๋อ part ที่แล้วนี่เราโดนขโมยในส่วนของ เจ้าตัว แหวนไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็หมดตรูดเลยนะครับเราซื้อแหวนมากะจะไป happy birthday สาวนะท่านผู้ชมนะ มีตังค์เว้ย บ้ากะ แหวนขาย 120,000 เยนนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เนื้อเรื่องในปี 1995 นะอู้ภาพดีมากพอเป็นจอ OLED นะผมบอกเลย ดีมากๆเลย <laughs> สีสันแบบสุดยอดคนดู สีดีสีดีสีดีมากคนดูสำหรับจอ OLED นะ พอใช้ตอนนั้นใช้จอ LCD นี่คนละเรื่องเลยนะครับ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ มา วิ่งเลยครับ โอเค วิ่งออกมาเจอใครเจอชินจินี่ตอนแรกที่เราเล่นนะท่านผู้ชมนะ เราเลย ขอยืมเงินชินจิสักหน่อยยืมเงินหน่อยพวกได้เลย นายมาทำอะไรเหรอพอดีจะไปซื้อแหวนนะโอเคเอาไปสิ 120,000 เยน 120,000 เยนในปี 1995นี่ถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะ โชคดีนะครับ ไป แต่ตัวเกมใช้ได้อยู่นะคนดูสำหรับผมเนี่ยถือว่า work เลยแหละ โอเค กลับมาคุยกับเจ้าของร้านสักหน่อย อ้าวจาก120,000เป็น150,000ไอ้นี่มึงเหลี่ยมหรือไงเฮ้ยนี่แกคิดจะโกงฉันงั้นเหรอ
またあんたか。
มันจะโกงยากุซ่าเดี๋ยวจะโดนซ้อมในแว่น
そ
มันจะคุยอะไรกันนะตอนนี้ บ้ากะ ต้องออกไปข้างนอกก่อนนะครับกลับไปหาชินจีเขาไปยืมเงินมันต่อนะครับคนดู เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น Come on man Let's get started ไปที่นี่ กลับจุดเดิม อ้าวไม่ใช่ซอยนี้นี่หว่า ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเค เว้ยเพื่อนเรายังอยู่ไหมเนี่ย ไงเพื่อนชินจิ กลับมาแล้วเหรอโอ้ย ไปไหนมานะ ฉันขอโทษนะฉันอยากจะยืมนายอีกสักนิดนึงอีกสัก 30,000แล้วกันโอเคเอาไปเลย ขอบคุณมากนะ เฮ้ย ชายคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย หายไปเลย150,000กูมดตูดเลยทีนี้ มา อันนี้มันก็จะเรียมไปอย่างนั้นเลย มา เกือบพลาดแหวนนะครับเกือบซื้อไม่ทัน เอาแหวนมาได้แล้วลูกพี่อย่าลีลาไหนมันเป็นแบบแนวเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบแบบอ่านเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมว่าโอเคอยู่ โอเคเราซื้อแหวนนี้กลับมา Happy Birthday to you skip ก่อน Good boy skip รัวๆครับ
おはよう。
สวัสดีค่ะ โอ้อยู่ในบาร์เช้าเลยนะ
もう4時ね。そろ
โอเคไปแล้วเด้อ เอาห้องนี้ไปไม่ได้ต้องไปฝั่งนู้น ใช่ไหมมุมนี้ไหมนี่ โอเค เราน่าจะออกเอาเงินไปให้หัวหน้าแล้วนะท่านผู้ชมนะเราเห็นถือกล่องอะไรสักอย่าง นี่เอาเว้ยทำไมมาโผล่ตรงนี้วะ ไกลอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ยคนดูแต่มุมกล้องนี่มันทำให้ผมนึกถึงเกมสมัยเก่าก่อนๆนะท่านผู้ชมนะ นี่มาเจอเพื่อนเรานะครับ คิรุซังโอเค ทำความรู้จักนิดหน่อย โอเค ไป quest ต่อครับ เอาเงินมาให้หัวหน้า นินจา โอ้มาอะไรเงี้ยเหรอ skip ครับ คล้ายๆ Resident อยู่นะเล่นเนี่ย <laughs> Final Fantasy อะไรอย่างงี้นะครับ ต้องพูดว่ารูปแบบ นี่วันที่ฝนตกโอเค skip ไม่ดูไม่ดูคนดูเน้นบวกครับ Go to Dojima โอเคไป กด B วิ่งนะครับ ฝนตกแล้วตอนนี้ ตัวเกมก็ถือว่าโอเคเลยนะรันได้ประมาณ30เฟรมนะครับ หอบหอบ โอ้เวลาชนมันจอยมันสั่นเลยนะคนดูใช้ได้กด B จะเป็นวิ่งไวนะแต่ไม่ควรกดนานเกินไปนะ คนเมา อ้าว น่าจะได้บวกแล้ว ตอนต้นเราใส่กับมันไปแล้วคนดูมา หยอ จับมันก่อนเลยเหวี่ยงก่อนเลยสวย เลือดขึ้นหน้าเว้ย นี่แน่นี่แน่ สวย โดนโดน จับครับหยอลงอันตี นี่แน่ตอนนี้เกล็ดเลือดขึ้นหน้าเราอยู่นะครับคนดู จับมันก่อนไหน อุ้ยเสียงดังโพดคนดูแป๊บนึงลดเสียงลงมาหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเอาจักรยานก่อน เดี๋ยว หยิบมาครับ อุ้ยโอ้โห นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เอาจักรยานฟาด บ้าค่ะ เจ๊น่ะตัวฉันเล่นไปแล้ว นี่ต้อง save ก่อนเลยนะครับคนดูผมกดบวกก่อนแล้วก็ save เลย save state โอเค เรียบร้อยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Yakuza Kiwami นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้ประมาณ30เฟรมนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะ ซื้อมาเล่นก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับเนาะผมก็แนะนำเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับตัวเครื่องนี้พอเล่นได้นะครับเล่นนอกบ้านได้นะครับเล่นพกพานะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลิงก์ตัวเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะผมแปะลิงก์ซื้อไว้เนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า